กราบสวัสดีและกราบทักทายอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากนอนหลับหนีป๋าอาจารย์กล้วยครับ กลับมาบาดนี้พี่น้องเอ้ยนะครับ เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วครับพี่น้องผม บรรยากาศมันดีครับ นอนหลับ โอ้ย จนลืมคาวครับ กลับมาเทื่อสองแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย กับสระลูกเล็กหนึ่งใบนะครับ 12 เมตรคูณ 12 เมตรนะครับ ลึก 3 เมตรครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ อาจารย์กล้วยเราจัดให้อย่างเต็มรูปแบบครับ ฝั่งนั้นเป็นซานพร้อมครับพี่น้อง เพื่อที่สิให้ปลานะครับ ตามคำสั่งครับ ตามคำสั่งเจ้าของนาครับ เพื่อที่สิให้ปลานะครับ ขึ้นมาเฮ็ดหม่องวางไข่ว่าซั่นต่อไปนะครับพี่น้อง ฝั่งนั้นก็ยังเหลือเอาดินใส่นะครับ ดินใส่อยู่อีกประมาณสักห้าเที่ยวมั้งครับ เฮ็ดเป็นทางครับพี่น้อง เหลืออีกลูกหนึ่งครับ เหลืออีกหนึ่งลูกนะครับ สำหรับสระนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยหนึ่งลูกนะครับ สวยงามครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ อาจารย์กล้วยเราจัดให้ตลอดไม่เคยขัดใจนะครับ ฝีมือยังเหมือนเดิมครับ ขึ้นหลังคันแต่งหลังคันเรียบร้อยครับ เหลืออีกฝั่งเดียวครับ หลังคันบ่ทันแต่งนะครับ นี่หม่องนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดทางนะครับ เฮ็ดทางให้รถแล่นได้พุ้นละนะครับ ไปแล้วครับพี่น้องพุ้น ย่างปลึบกึบกลับไปแล้ว ไปขุดอีกหนึ่งลูกนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ กกไม้ที่เห็นนี่จ่งไว้ได้นะครับพี่น้อง เป็นต้นบักส้มมอครับ จ่งไว้ครับพี่น้อง หายากแล้วซุมื้อนะครับ เพิ่นว่า เสร็จเรียบร้อยครับ สวยงามนะครับ <coughs> โอ้ย ขอประทานอภัยพี่น้องหลายเด้อครับ ไอแหน่จักหน่อยนะครับ คันคอ เป็นสระกว้าง 13 12 เมตรครับ 12 เมตรนะครับ 12 คูณ 12 กว้าง 12 ยาว 12 ลึก 3 ครับ สวยงามนะครับ หลังคันแต่งเรียบร้อยนะครับ ส่วนร็อกกี้เราก็ยังไม่ได้วิ่ง มีงานวิ่งนะครับ มีคนเฮ็ดงานชั่วโมงอยู่ครับ โอ้โห มาตรฐานครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้สิได้แล่นดินใส่อยู่ครับพี่น้องผมนะครับสิได้แล่นดินใส่อยู่ ประมาณสัก ไม่เกิน 20เที่ยวนะครับบ่เกิน20เที่ยวนะครับ คือสิพออยู่คิดว่านะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นคันสระนะครับเป็นคันสระอีกหนึ่ง เฮ็ดต่อกันพอดีครับฟ้าสระนู่นนี่สิบ่มีเบิมนะครับพี่น้องผม จะไม่มีเบิมนะครับ บางต้นไม้ครับพี่น้องผม ฝีมือล้วนๆครับ ลูกลังสวยจริงๆครับพี่น้อง มีแต่ลูกลังครับผม ลูก ที่สองกำลังจะเริ่มขึ้นครับ สำหรับสระนะครับเป็นโคกหนองนาเล็กๆนะครับ โคกหนองนาแบบมินิมินิครับ บ่ใหญ่บ่น้อยครับ แต่ว่าสระหน่วยนี้อาจสิน้อยกว่าลูกๆที่คนมาเมื่อกี้ครับ อาจสิบ่ใหญ่ปานใดนะครับ โอ้เป็นต้นไม้ขวางการทำงานเหลือเกินครับ ต้นอีหยังน้อนี่ ต้นนี้คือสิบ่แม่นต้นบักสมหม้อนะครับ ต้นบักสมหม้อต้นนั้นครับพี่น้อง เปลี่ยนที่วางดินครับ เพิ่นกงไม้เพิ่นบ่ให้เอาออกนะครับพี่น้อง ต้นไม้แพงไว้ซะก่อนว่าซั่นว่านะครับ สิว่าโคกหนองนาก็บ่แม่นครับพี่น้องบ่มีคลองใส่ไก่นะครับมีแต่ทางอ้อมซื่อๆนะครับ ปกติโคกหนองนาจะมีคลองไส้ไก่นะครับคลองไส้ไก่ เส้นหนึ่งแล้วก็ เป็นสระนะครับเป็นสระอีกประมาณสัก2หน่วยนะครับ2หน่วยหรือ3หน่วยแหละแล้วแต่พื้นที่ครับ แต่อยากบอกว่าลูกรังนี่สวยจริงๆครับ ลูกรังงามแฮงครับผม ช่วงนี้งานขุดสระนี่เข้าบ่อยนะครับ รถดำนี่จอดนะครับ จอดเป็นส่วนมากเลยนะครับ มีแต่จอดกับจอด มีแต่งานชั่วโมงครับ เดี๋ยวสิได้กลับไปแล่นรอบจอบทางนอกอยู่ดอกนะครับ ให้ปล่อยเขาไปเฮ็ดงานชั่วโมงไปซะก่อนนะครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ พี่น้องผม เดี๋ยวผมสิกลับไปเฮ็ดรถซะก่อนนะครับ รถปั๊มลมบ่ขึ้นครับผม สิได้กลับไปเบิ่งรถดำก่อนนะครับ เฮ็ดรถดำจักหน่อยก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ พี่น้องผม อำนาจเจริญ 6 ล้อซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ